เซินโจว สิบสาม หรือ Blue Planet Outside the Window สารคดีอวกาศจีนเรื่องแรกได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเป็นการบันทึกเรื่องราวภารกิจของเซินโจว สิบสาม ที่พำนักอยู่บนสถานีอวกาศของจีน เป็นระยะเวลานาน หก เดือน เรื่องราวส่วนใหญ่นั้นจะเน้นการถ่ายทอดจากมุมมองของสตรีท่านหนึ่งครับ หวังย่าผิง นักบินอวกาศหญิงคนแรกของจีนที่ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจบนสถานีอวกาศ หลังจากเธอและนักบินอวกาศชายอีกสองคนนะครับ ได้ขึ้นสู่โมดูลแกนหลักของสถานีอวกาศจีนเพื่อไปปฏิบัติภารกิจตั้งแต่เมื่อ สิบหก ตุลาคมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะเดินทางกลับสู่โลกเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวหนังสารคดีมีความยาว เก้าสิบ นาที ถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆในอวกาศไม่ว่าจะเป็นการทำการทดลอง การออกกำลังกาย การใช้ชีวิตประจำวันของเหล่านักบิน อีกทั้งยังเผยให้เห็นถึงทิวทัศน์อันน่าพิศวงของโลกจากระดับความสูงราว สี่ร้อย กิโลเมตร กระบวนการถ่ายทำนั้นนักบินอวกาศเป็นคนถือกล้องถ่ายกันเองครับ ซึ่งกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง แปด เค นี้ เป็นอุปกรณ์ถ่ายทำหนังระดับมืออาชีพ ได้ถูกส่งขึ้นไปยังสถานีอวกาศผ่านยานขนส่งสินค้าเทียนโจว ทั้งนี้สื่อจีนมีการรายงานว่าภาพยนตร์หนังสารคดีอวกาศเรื่องนี้เนี่ยมีความตระการตาทัดเทียมกับความยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์จากฮอลลีวูดในตำนานเรื่อง ทู เทาซันด์ วัน A Space Odyssey เลยทีเดียวครับ
เลือกบรรจุภัณฑ์ เลือกโกร เพราะเราจะโตไปด้วยกัน